วันนี้อากาศดีนะครับป้า
อากาศสดชื่นมากเลยเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินย่อยอาหารกันดีกว่าค่อยๆเดินนะครับป้า
จ้า
ป้าระวังนะ โอเค ไหวนะ โอเค ฮึบ หนึ่ง ซ้ายลงโอเคขวาตามโอเค หนึ่งค่อยๆเดิน โอเคไหมครับป้า
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกมันก็เป็นโรคของคนชรานั่นแหละ
ไปโรงพยาบาลหาหมอดีกว่าไหม เฮ้ยป้าไหวหรือเปล่า เห็นไหมผมบอกแล้วให้ไปโรงพยาบาลหาหมอไม่เชื่อ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอกมันก็แค่ เบาหวานความดันแล้วไม่รู้จะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า มะเร็งอีกต่างหาก
ไปให้หมอตรวจดีกว่าป้าจะได้รู้ไปเลยว่าเป็นอะไรทีเดียว
โอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา
ไปเถอะ
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ไปหรอกโรงพยาบาลเนี่ยนะคนมันก็เยอะ รอหมอก็นานทั้งวันเลยฉันละเบื่อไม่เอาเดี๋ยวฉันนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านดีกว่าโอ้ย
แป๊บเดียวเองไปเถอะเชื่อผมเถอะอย่าดื้อเลย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะ ป้าอย่าดื้อสิแป๊บเดียวเองเชื่อผมเถอะนะ
ฉันจะอยู่ที่บ้านฉันจะอยู่บ้านฉันจะอยู่พักผ่อนที่บ้านเดี๋ยวมันก็คงหายเดี๋ยวมันก็คงดีขึ้นน่ะหลาน
ไปเถอะอย่าดื้อเลยผมขอร้องล่ะ เฮ้ยป้าเป็นอะไรมากหรือเปล่า
คุณป้าเป็นอะไรคะ ความดันขึ้นหรือเปล่าคะ
เนี่ยป้าแกเนี่ยบอกให้ไปโรงพยาบาลไม่ยอมไปดื้อบอกว่าคนเยอะรอคิวนาน
แล้วนี่คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ป้าไม่รู้สึกเป็นยังไงแล้วล่ะก็โรคของคนชรานั่นแหละหน้ามืดตาลายวิงเวียนศีรษะเดี๋ยวก็ดีละ
คุณป้า ถ้าคุณป้าไม่อยากไปโรงพยาบาลเนี่ย หนูว่าคุณป้าต้องคอยดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ ทานอาหารเสริมบ้างเนี่ยก็จะช่วยได้ค่ะ
ช่วยได้จริงเหรอ
ช่วยได้เยอะเลยล่ะ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะคุณป้า ลองทานนี่ดูดีกว่าค่ะ คุณป้าไม่ต้องไปต่อคิวรอคุณหมอให้เมื่อยด้วยค่ะ แค่ทานนี่ค่ะ รับรองสุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ
บีมาคีอิ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม maqui ค่ะ ทานง่ายดื่มง่าย รับรองสุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะคุณป้า ลองดูไหมคะ
ขอดูหน่อยนะ
ได้ค่ะ
แล้วช่วยอาการปวดเมื่อยได้จริงเหรอ
ช่วยได้ทุกอย่างเลยค่ะคุณป้า
ดีมาคิวอิ Liquid Dietary Supplement Product สกัดเข้มข้นจากเบอร์รี่ทั้งในประเทศสหรัฐอเมริกาและชิลี มีไบโอฟลาโวนอยด์และโปรเอนโทไซยานิดีน ซึ่งเป็นพฤกษาเคมีตามธรรมชาติ ดื่มอร่อยสดชื่น มีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะกับทุกคนทุกวัย ซึ่งถูกค้นพบโดยมาพุชชาวอินเดียในทวีปอเมริกาใต้ ผลไม้นี้เติบโตเฉพาะในภาคใต้ในภูมิภาคปาตาโกเนียนของประเทศชิลี และอาร์เจนตินา maqui berry เป็นที่ยอมรับของชาวอินเดีย มาพุชคือสัญลักษณ์ของความแข็งแรงของสุขภาพ และความมีชีวิตชีวา โดยเชื่อกันว่ามันมีอานุภาพพิเศษในการรักษา บริษัท B-Hip Global หรือบริษัท BHIP Global จึงภูมิใจที่จะนำเสนอสิ่งที่น่าเหลือเชื่อนี้สู่ชาวโลกเป็นครั้งแรก พร้อมด้วยรสชาติที่แสนอร่อย คุณจะได้รับสารอาหารที่มีคุณภาพมากที่สุดในโลก อย่างที่คุณไม่เคยมีมาก่อน B-HIP หรือ BHIP ผสม Blends Premium Costa Rican Aloe Vera Ronic C Minerals เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนใคร ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับผู้คนนับล้านอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนผสมแต่ละตัวผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และแสดงผลลัพธ์ที่โดดเด่น โดยการรวมส่วนผสมเหล่านี้ B-Hip Global หรือ BHIP Global จึงถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดของอาหารเสริมควบคู่กับการมีสุขภาพที่ดี maqui berry ประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีประสิทธิภาพในการทำลายและเผาผลาญอาหารสารอนุมูลอิสระที่มีผลต่ออายุและเป็นสาเหตุของการอักเสบ ความเสียหายของระบบหัวใจ หลอดเลือด และการทำลายระบบการทำงานของระบบประสาททำให้การทำงานของภูมิคุ้มกันบกพร่อง และรวมถึงการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์มะเร็งในร่างกาย และนอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติที่ดี มีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกมากมายครับ ช่วยในการลดน้ำหนัก ช่วยเสริมสร้างทำให้มีอายุยืนยาว ป้องกันการติดเชื้อ มีส่วนประกอบของวิตามินซี แคลเซียม ธาตุเหล็ก และโพแทสเซียม เพิ่มระดับพลังงาน ช่วยลดการอักเสบ ป้องกัน LDL จากออกซิเดชันทำให้กระดูกและข้อต่อแข็งแรงมากขึ้นครับ ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใส และปกป้องจากการถูกทำลายของแสงแดด โดยมีส่วนประกอบที่สำคัญไม่ว่าจะเป็น resveratrol ที่มีส่วนผสมจาก resveratrol ใน 1 ขวด เทียบเท่าไวน์แดง 1 ขวด ปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือด กระตุ้นการล้างพิษในร่างกาย ต้านการอักเสบ ว่านหางจระเข้ประกอบด้วยวิตามิน เกลือแร่ กรดอะมิโน และแร่ธาตุอื่น ๆ ที่มีส่วนช่วยในการรักษาความสมดุล ช่วยให้ระบบการขับถ่ายเป็นปกติทำให้มีสุขภาพผิวพรรณที่ดี ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดการอักเสบ และความเจ็บปวดจากข้อต่อ โรคข้อต่ออักเสบ และกล้ามเนื้อได้อีกด้วย ช่วยควบคุมความเป็นกรดกระเพาะอาหาร แร่ ซีไอออนิกที่จำเป็นต่อกระบวนการเส้นประสาท และการหดตัวของกล้ามเนื้อจำเป็นต่อการนำสารอาหารเข้าไปและขับของเสียออกจากเซลล์จำเป็นในการดูดซึมสารอาหารจากระบบย่อยอาหาร ช่วยให้สารอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต่อระบบการดูแลรักษาสมดุลกรดและเบสในร่างกายให้เหมาะสมจำเป็นต่อการทำงานของตับและไต และการขับสารพิษในร่างกายของเราได้อีกด้วย และถือว่าเป็นแหล่งรวมสุดยอดของผลไม้ ซึ่งมีส่วนผสมของสตรอเบอรี่ แครนเบอรี่ บลูเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ และเอลเดอร์เบอรี่ การนำเอาเบอรี่เหล่านี้มาผสมกันนี้จะช่วยเพิ่มระดับของสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญ และช่วยให้มีรสชาติดียิ่งขึ้นครับ
ป้าค่อยๆนั่งนะครับ
ค่อยๆนั่ง
ขอบใจจ้ะ ขอบใจมากนะ
นี่ค่ะคุณป้า
นี่เหรอที่หนูบอกว่าเป็นอาหารเสริมบีมาคิอิ
ใช่ค่ะคุณป้าลองทานดูสิคะ
ค่อยๆดื่มนะครับป้า
เป็นไงบ้างคะป้า
อืม
รสชาติดีไหมครับ
ดื่มง่าย รสชาติก็ดีอีกต่างหาก
ดื่มเยอะๆนะคะ ดีต่อสุขภาพ บำรุงให้คุณป้าหายดีแน่นอนค่ะ
ดีป้าจะได้สุขภาพแข็งแรงขึ้นเนาะ
แต่ยังไงคุณป้าก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ หมั่นไปตรวจสุขภาพประจำปี จะได้รู้ว่าเป็นโรคอะไร และอย่าลืมทานยาตามที่คุณหมอสั่งอย่าให้ขาด และในเรื่องของการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมเนี่ย ทานอาหารเสริมบ้างก็พอค่ะ
จ้าขอบใจมากนะ
ค่ะป้า
และน้ำเนี่ยทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยไหม
ทุกเพศทุกวัยทั้งครอบครัวเลยค่ะป้า
อืม
ผู้ชายอย่างเธอก็ทานได้นะ
อืม
จริงเหรออย่างนี้ต้องลองบ้างแล้วล่ะ
ลองทานเลย
นี่เราทานกันทุกทั้งครอบครัวเลยนะ
ดีครับป้า
ลองดูหน่อยสิ
ลองทาน
ลองทานดูหน่อย
ดูเลย